ธุรกิจประกันภัยนะครับในปี 2023 นั้นนะครับจะ flat คือไม่โต แต่ถ้าเราดูเข้าไปในรายละเอียดนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวประกันชีวิตนั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีสัดส่วนของการเติบโตถอยหลังเล็กน้อย ขณะที่ประกันวินาศภัยนั้นเนี่ยครับมีโอกาสของการเติบโตอีกประมาณสัก 2% อยากจะเชิญชวนว่าภาครัฐให้มองระบบประกันภัยเป็นเครื่องมือ ทางการเงินอย่างหนึ่ง ในการบริหารงบประมาณ ในการบริหารความเสี่ยงของตัวเอง ถ้าฉายภาพให้เล็กลงไปในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ เรามีเบี้ยประกันภัยรวมกันทั้งสิ้นประมาณ 880,000 ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในมิตินี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเรามีโอกาสในการเติบโตค่อนข้างที่จะสูง และจากที่ท่านกูรูที่พูดมาในทุกๆท่านก่อนหน้านี้นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าโอกาสการเติบโตของธุรกิจใน ประเทศไทยในทุกแขนงนะครับ มีโอกาสเติบโตค่อนข้างที่จะงดงาม ซึ่งก็จะตามมาซึ่งว่าก็เป็นโอกาสของธุรกิจประกันวินาศภัยเองด้วยเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูว่าในประเทศไทยนะครับมีการพยากรณ์โดยเฉพาะโดยคปภ.พี่เล็กพูดถึงหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลนะครับ เราแชร์ same situation เพราะว่าหน่วยงานกำกับนะครับแทนที่จะกำกับแล้วก็ส่งเสริมพวกเรากำกับควบคุมกระทืบใช่ไหม มันก็เลยทำให้เรา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลายๆครั้งนะครับเราหน่วยงานกำกับเนี่ยจะเอามาตรฐานในประเทศที่เจริญแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจริญอย่างยิ่งยวด มาบังคับใช้ในบ้านเราเลยทันที โดยที่ไม่ได้ดูบริบทของบ้านเราว่าจริง ๆ แล้วนี่ครับเราเปรียบเสมือนกับเป็น น้องเล็กหรือลูกคนเล็กนี่ครับที่เขาต้องประคบประหงมให้เราแข็งแรงและแข็งแกร่งได้นะครับ จะใช้กติกาเดียวกับWorld Cup ทุกอย่างทุกประการนะครับขณะที่ physical ของเรายัง อ่อนแอกว่าเยอะมาก อย่างนี้ก็ทำให้เราเสียเปรียบนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับ มีการพยากรณ์กันว่าธุรกิจประกันภัยนะครับในปี 2023 นั้นนะครับจะ flat คือไม่โต แต่ถ้าเราดูเข้าไปในรายละเอียดนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวประกันชีวิตนั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีสัดส่วนของการเติบโตถอยหลังเล็กน้อย ขณะที่ประกันวินาศภัยนั้นเนี่ยครับมีโอกาสของการเติบโตอีกประมาณสัก 2% รวมๆกันแล้วก็จะเป็น flat เพราะว่า ตลาดของประกันชีวิตนั้นโตกว่าวินาศภัย 2 เท่าตัว ตอนนี้เราจะเห็นด้วยว่าภาครัฐเองเนี่ยมีการลงทุนใน infrastructure กันค่อนข้างที่จะมากนะครับ เราเห็นผู้ประกอบการเราเห็น contractor ที่มาจากต่างประเทศเริ่มที่จะเคลื่อนขบวนเข้ามานะครับ เริ่มที่จะมีการขยับขยายกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตในการลงทุนในเรื่องของ infrastructure มี ก็เป็นโอกาสของธุรกิจประกันวินาศภัยด้วย ในเรื่องของการก่อสร้างนะครับ การกลับมาของธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคที่เกี่ยวข้องกับการ ท่องเที่ยวนะครับ โรงแรมตอนนี้เริ่มมีการ renovate นะครับ ร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆ เริ่มมี renovate นะครับ ภาคเอกชนมีกล้ามีการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับมีโครงการเกิดขึ้นใหม่ๆ ใหญ่ๆ มโหฬารเกิดขึ้นมากมายนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลให้กับธุรกิจประกันวินาศภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับการส่งออกนะครับเริ่มมีการขยับขยายเติบโตอย่างชัดเจนนะครับรวมไปถึงในเรื่องของที่เรามีมอเตอร์เอ็กซ์โปที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการขายรถกันอย่างมโหฬารโดยเฉพาะรถ EV นะครับซึ่งกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของธุรกิจประกันภัยรถยนต์ในบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการเติบโต ไม่ใช่เป็น double digit เฉยๆนะครับเป็นเท่าตัว ถึงแม้ว่าประเทศไทยเราเองจะมีเบี้ยประกันภัย ถ้าเปรียบเทียบโลกเพียงเล็กน้อยนะครับแต่เรื่องของการประกันภัยนั้นเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงภัย ทุกบริษัทประกันภัยในประเทศไทยจำเป็นที่ต้องมีการประกันภัยต่อไปในตลาดโลกนะครับเมื่อมันมีปัจจัยลบที่เกิดขึ้นในตลาดโลกทำให้ต้นทุนของบริษัทประกันภัยเพิ่มสูงขึ้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ ทีนี้เรามาดูว่าโควิดที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นโอกาสหรือเป็นวิกฤตนะครับมองได้ทั้งสองทางเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าทางซ้ายมือนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นเบี้ยประกันภัยของโควิดนะครับมีอัตราเบี้ยประกันภัยในส่วนของโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะมากในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับในขวามือคือจำนวนกรมธรรม์จำนวนกรมธรรม์ของโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยเกือบจะเป็น2เท่าของจำนวนกรมธรรม์ที่มีอยู่ทั่วไป แต่เนื่องจากกรมธรรม์โควิดนั้นนะเบี้ยประกันภัย น้อยมากหรือว่า ticket size ขนาดเล็กนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้คนในประเทศไทยนั้นนะครับตระหนักในเรื่องของความสำคัญของการมีประกันภัยโควิดนั้นเนี่ยนะครับทำให้เกิดความหายนะเล็กๆในธุรกิจประกันภัย ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสอย่างมหาศาลของธุรกิจโรงพยาบาลนะครับเรากลับข้างกันในเหตุการณ์ของโควิดนะครับก็มีการ transfer เม็ดเงินของธุรกิจประกันภัยไปไว้ที่โรงพยาบาล อีกไม่นานผมจะเอากลับมานะครับเหตุการณ์โควิดบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกคนนั้นควรที่จะมี protection ทางด้านสุขภาพของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่เรากำลังเคลื่อนเข้าไปสู่ สิ่งที่เราเรียกว่า aging society นะครับ ประเทศไทยเราตอนนี้นะครับอยู่ในระหว่างของการเป็น aging society คือมีคนที่อายุประมาณสัก 60 ถึง 70 ปีมากกว่า 10% ของจำนวนประชากร มีการประมาณการกันว่าอีก 3 ปี เราจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการเป็น age society หรือเป็นสังคมผู้สูงอายุ อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นถ้ามองอีกมิติหนึ่งมันก็เป็น opportunity หรือเป็นโอกาสของธุรกิจประกันวินาศภัย เพราะว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างไปจากเดิม การออกแบบผลิตภัณฑ์ด้านการประกันภัยที่ทำให้แต่ละคนแต่ละปัจเจกบุคคลนั้นนะครับสามารถจะสร้าง protection ให้กับตัวเอง และเกิดความเชื่อมั่นว่าในอนาคตนะครับเวลาเราแก่ตัวลงไปแล้วนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไปหวังว่า ลูกหลานจะมาดูแลเรา แต่เราสามารถที่จะมีเงินออมนะครับมี Wealth ของเราที่มากเพียงพอที่จะดูแลเรายามแก่เฒ่า แล้วก็สามารถจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่าง มีความสุข จริงๆแล้วมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นะครับในขณะเดียวกันเมื่อมีความเสี่ยงเกิดขึ้นมากมาย ธุรกิจประกันภัยนั้นเป็นธุรกิจที่ เป็นผู้บริหารความเสี่ยงรวบรวมความเสี่ยงจากประชาชนจากองค์กรต่างๆ จากภาครัฐต่างๆ มาไว้ที่ตัวเราเอง บริหารจัดการความเสี่ยงในการจัดการความเสี่ยง แล้วเราสามารถดำเนินธุรกิจได้ สิ่งที่เราเห็นคือเทคโนโลยีที่ก้าวไปข้างหน้าในอนาคต ธุรกิจประกันภัยจะต้องทำอย่างไร ผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะประกันภัย ทุก ๆ ท่านก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ คือดึงอนาคต แทนที่จะรอให้เราเดินไปถึงอนาคต ดึงอนาคตให้มาอยู่ตรงหน้านำเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่รอให้มันมา disrupt ตัวเราเอง แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ชนะร่วมกัน และวิกฤตที่ทุกๆ คนมองว่าเป็นวิกฤตก็จะเป็นโอกาสของทุกๆ คนครับ เพราะการทำประกันภัยไม่ใช่เป็นการรอให้เกิดการป่วยหรือเจ็บหรือเกิดเหตุแล้ว แต่การประกันภัยนั้นเป็นเรื่องของการ prevention ด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามั่นใจว่าจริงๆ
ค่ะ
ภาครัฐสามารถจะใช้ระบบประกันภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการงบประมาณและความเสี่ยงได้ บริหารความเสี่ยงยังไงครับ บริหารความเสี่ยงก็คือสมมติยกตัวอย่างนะครับข้าราชการในเขต3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ที่โดนระเบิดอยู่ตลอดเวลา จริง ๆ ซื้อประกันภัยได้นะครับ แล้วก็ระบบประกันภัยมันมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ทำประกันภัยในเรื่องของความเสี่ยงทาง terrorist โดยอยู่ตลอดเวลาเอาความเสี่ยงของทั้งโลกนี้มา pool รวมกัน
ก่อการร้ายนะคะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับประกันภัยได้ ก็ทำให้รัฐบาลเองสามารถจะบริหารงบประมาณได้ แล้วก็ไม่มีอะไรที่บานปลาย หรือแม้กระทั่งเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ น้ำท่วมที่ท่วมซ้ำท่วมซากอยู่ตลอดเวลา รัฐบาลก็จ่ายเงินออกไปตลอดเวลาในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ ค่ะ
หรือชาวไร่ชาวนา จริง ๆ สิ่งเหล่านี้ทำประกันภัยได้หมดเลยครับ เพียงแต่ว่าหยุดคิดถอยมานั่งดู
อืม
และเห็นนะครับอยากจะเชิญชวนว่าภาครัฐให้มองระบบประกันภัยเป็นเครื่องมือ ทางการเงินอย่างหนึ่ง ในการบริหารงบประมาณ ในการบริหารความเสี่ยงของตัวเองนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะเป็น win-win solution ครับ